ครั้งที่ 224
พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูกระกาลามชนทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉนความไม่โกรธเมื่อเกิดขึ้นภายในของบุรุษ ย่อมเกิดขึ้นเพื่อประโยชน์หรือสิ่งไม่เป็นประโยชน์ พวกกาลามชนกราบทูลว่าเพื่อประโยชน์พระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูกระกาลามชนทั้งหลาย บุคคลผู้ไม่โกรธไม่ถูกความโกรธครอบงำมีจิตไม่ถูกความโกรธกลุ่มรุมนี้ย่อมไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่คบชู้ไม่พูดเท็จสิ่งใดย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขสิ้นกาลนานบุคคลผู้ไม่โกรธย่อมชักชวนผู้อื่นเพื่อความเป็นอย่างนั้น ชาวกาลามชนกราบทูลว่าจริงอย่างนั้นพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูกระกาลามชนทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน ความไม่หลงเมื่อเกิดขึ้นในภายในของบุรุษ ย่อมเกิดขึ้นเพื่อประโยชน์หรือเพื่อสิ่งไม่เป็นประโยชน์ ชาวกาลามชนกราบทูลว่าเพื่อประโยชน์พระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูกระกาลามชนทั้งหลาย ก็บุคคลผู้ไม่หลงไม่ถูกความหลงครอบงำมีจิตไม่ถูกความหลงกลุ่มรุมนี้ย่อมไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่คบชู้ไม่พูดเท็จ สิ่งใดย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขสิ้นกาลนานบุคคลผู้ไม่หลงย่อมชักชวนผู้อื่นเพื่อความเป็นอย่างนั้น พวกกาลามชนกราบทูลว่าจริงอย่างนั้นพระเจ้าข้า ความไม่หลงนี่ก็เป็นสติ ขณะใดที่มีความไม่หลงก็สามารถที่จะรู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริงได้แต่ขณะใดที่หลงลืมสติก็เป็นเพราะโลภะบ้างโทสะบ้างโมหะบ้าง พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูกระกาลามชนทั้งหลายท่านทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉนธรรมะเหล่านี้เป็นกุศลหรือเป็นอกุศล พวกกาลามชนกราบทูลว่าเป็นกุศลพระเจ้าข้า การไม่หลงลืมสติเป็นกุศล ควรเจริญมากๆหรือว่าควรจะบอกว่าขณะนั้นเจริญไม่ได้ขณะนี้เจริญไม่ได้ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า มีโทษหรือไม่มีโทษ พวกกาลามชนกราบทูลว่าไม่มีโทษพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่าท่านผู้รู้ติเตียนหรือท่านผู้รู้สรรเสริญ พวกกาลามชนกราบทูลว่าท่านผู้รู้สรรเสริญพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่าใครสมาทานให้บริบูรณ์แล้วเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขหรือหาไม่ ในข้อนี้ท่านทั้งหลายมีความเห็นอย่างไร พวกกาลามชนกราบทูลว่าใครสมาทานให้บริบูรณ์แล้วเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุข ในข้อนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายมีความเห็นเช่นนี้ พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูกระกาลามชนทั้งหลาย เราได้กล่าวคำใดไว้ว่าดูกระกาลามชนทั้งหลาย มาเถอะท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลายอย่าได้ยึดถือตามถ้อยคำที่ได้ยินได้ฟังมา อย่าได้ยึดถือตามถ้อยคำสืบสืบกันมา อย่าได้ยึดถือโดยตื่นข่าวว่าได้ยินว่าอย่างนี้ อย่าได้ยึดถือโดยอ้างตำรา อย่าได้ยึดถือโดยนึกเดาเอาเอง อย่าได้ยึดถือโดยคาดคะเน อย่าได้ยึดถือโดยตรึกตามอาการ อย่าได้ยึดถือโดยชอบใจว่าต้องกับทิฏฐิของตน อย่าได้ยึดถือโดยเชื่อว่าผู้พูดสมควรเชื่อได้ อย่าได้ยึดถือโดยความนับถือว่าสมณะนี้เป็นครูของเรา เมื่อใดท่านทั้งหลายพึงรู้ด้วยตนเองว่าธรรมะเหล่านี้เป็นกุศล ธรรมะเหล่านี้ไม่มีโทษ ธรรมะเหล่านี้ท่านผู้รู้สรรเสริญ ธรรมะเหล่านี้ใครสมาทานให้บริบูรณ์แล้ว เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุข เมื่อนั้นท่านทั้งหลายควรเข้าถึงธรรมะเหล่านั้นอยู่ เพราะอาศัยคำที่เราได้กล่าวไว้แล้วนั้น เราจึงได้กล่าวไว้ดังนี้ ดูกระกาลามชนทั้งหลาย อริยสาวกนั้นปราศจากความโลภ ปราศจากความพยาบาท ไม่หลงแล้วอย่างนี้ มีสัมปชัญญะ มีสติมั่นคง การที่จะไม่โลภ ไม่โกรธ ไม่หลง ถ้าผู้ใดสมาทานให้บริบูรณ์แล้ว เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุข ถ้าไม่เจริญสติปัฏฐาน จะเป็นไปได้ไหมคะ ที่จะไม่โลภ ไม่โกรธ ไม่หลง ที่ทรงแสดงให้เห็นคุณของความไม่โลภ ไม่โกรธ ไม่หลง แล้วก็สมาทานให้บริบูรณ์ เพียงพยัญชนะที่ว่าสมาทานให้บริบูรณ์ ถ้าสมาทานไม่เป็น ทำไม่ถูก เจริญไม่ได้ จะบริบูรณ์ได้ไหมคะ ก็ไม่ได้ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระกาลามชนทั้งหลาย อริยสาวกนั้นปราศจากความโลภ ปราศจากความพยาบาท ไม่หลงแล้วอย่างนี้ มีสัมปชัญญะ มีสติมั่นคง มีใจประกอบด้วยเมตตา แผ่ไปตลอดทิศหนึ่งอยู่ ทิศที่สอง ทิศที่สาม ทิศที่สี่ ก็เหมือนกัน ตามนัยยะนี้ ทั้งเบื้องบน เบื้องล่าง เบื้องขวาง แผ่ไปตลอดโลก ทั่วสัตว์ทุกเหล่า ในที่ทุกสถาน ด้วยใจอันประกอบด้วยเมตตาอันไพบูลย์ ถึงความเป็นใหญ่ หาประมาณมิได้ ไม่มีเวร ไม่มีความเบียดเบียนอยู่ มีใจประกอบด้วยกรุณา มีใจประกอบด้วยมุทิตา มีใจประกอบด้วยอุเบกขา แผ่ไปตลอดทิศหนึ่งอยู่ ทิศที่สอง ทิศที่สาม ทิศที่สี่ ก็เหมือนกัน ตามนัยยะนี้ ทั้งเบื้องบน เบื้องล่าง เบื้องขวาง แผ่ไปตลอดโลก ทั่วสัตว์ทุกเหล่า ในที่ทุกสถาน ด้วยใจอันประกอบด้วยอุเบกขาอันไพบูลย์ ถึงความเป็นใหญ่ หาประมาณมิได้ ไม่มีเวร ไม่มีความเบียดเบียนอยู่ ดูกระกาลามชนทั้งหลาย อริยสาวกนั้นมีจิตไม่มีเวรอย่างนี้ มีจิตไม่มีความเบียดเบียนอย่างนี้ มีจิตไม่เศร้าหมองอย่างนี้ มีจิตผ่องแผ้วอย่างนี้ ย่อมได้ความอุ่นใจสี่ประการ ในปัจจุบันว่า ก็ถ้าปรโลกมีจริง ผลวิบากของกรรมที่ทำดีทำชั่วมีจริง เหตุนี้เป็นเครื่องให้เราเมื่อแตกกายตายไปจักเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ดังนี้ ความอุ่นใจข้อที่หนึ่งนี้ พระอริยสาวกนั้นได้แล้ว ก็ถ้าปรโลกไม่มี ผลวิบากของกรรมทำดีทำชั่วไม่มี เราไม่มีเวร ไม่มีความเบียดเบียน ไม่มีทุกข์ เป็นสุข บริหารตนอยู่ในปัจจุบันนี้ ดังนี้ ความอุ่นใจข้อที่สองนี้ พระอริยสาวกนั้นได้แล้ว ก็ถ้าเมื่อบุคคลทำอยู่ ชื่อว่าทำบาป เราไม่ได้ทำความชั่วให้แก่ใครๆ ไหนเลยทุกข์จักมาถูกต้องเรา ผู้ไม่ได้ทำบาปกรรมเล่า ดังนี้ ความอุ่นใจข้อที่สามนี้ พระอริยสาวกนั้นได้แล้ว ก็ถ้าเมื่อบุคคลทำอยู่ ไม่ชื่อว่าทำบาป เราก็ได้พิจารณาเห็นตน ว่าเป็นคนบริสุทธิ์แล้วทั้งสองส่วน ดังนี้ ความอุ่นใจข้อที่สี่นี้ พระอริยสาวกนั้นได้แล้ว ดูกระกาลามชนทั้งหลาย อริยสาวกนั้นมีจิตไม่มีเวรอย่างนี้ มีจิตไม่มีความเบียดเบียนอย่างนี้ มีจิตไม่เศร้าหมองอย่างนี้ มีจิตผ่องแผ้วอย่างนี้ ย่อมได้ความอุ่นใจสี่ประการนี้แล ในปัจจุบัน พวกกาลามชนกราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ข้อนี้เป็นอย่างนั้น ข้าแต่พระสุคต ข้อนี้เป็นอย่างนั้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระอริยสาวกนั้นมีจิตไม่มีเวรอย่างนี้ มีจิตไม่มีความเบียดเบียนอย่างนี้ มีจิตไม่เศร้าหมองอย่างนี้ มีจิตผ่องแผ้วอย่างนี้ ท่านย่อมได้ความอุ่นใจสี่ประการ ในปัจจุบัน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งนัก ขอพระองค์โปรดทรงจำพวกข้าพระองค์ว่าเป็นอุบาสกผู้ถึงสรณะตลอดชีวิต จำเดิมแต่วันนี้เป็นต้นไป
ขอประทานโทษท่านผู้ฟัง คือว่า เรื่องกาลามาสูตรนี่ ผมเองก็เรียนมามากนะมากแต่ไม่ได้ดูในพระไตรปิฎกและอาจารย์มาพูดกัน ตอนนี้ความจริงเรียกกาลามาสูตรก็เรียก การที่จะเรียกชื่อพระสูตรหรือเรียกอะไรเนี่ย ผมมีความเห็นว่าอย่างนี้ บางทีเราก็เรียกเอาในตัวสำคัญสำคัญในเรื่องมาเป็นชื่อหัวหน้า เช่นว่าตัวพันยักษ์ แล้วยังมีพันยักษ์น้อยพันยักษ์ใหญ่อันนี้ก็เรียกพระสูตรนั่นพันยักษ์แต่ในศัพท์จริงๆมันอาตานาติยสูตร หรือจำแนกประเภทยักษ์ก็เลยมาเรียกพระสูตรนั้นว่าพานยักษ์นี่มันก็เป็นอย่างนี้นะครับ นี่ก็ผมก็เพิ่งเข้าใจอยู่เนี่ยกาลามาสูตรเนี่ย ก็ฟังกันมาเขาเรียกกันมาอาจารย์เขาเรียกกันมาผมก็เรียกกับเขาบ้างแต่ความจริงไม่ได้ดูบาลีอาจารย์นะพูดอย่างนี้ก็เป็นข้อที่น่าคิดนะครับเพราะนั้นน่ะ ไอ้เรื่องจะเรียกพระสูตรอะไรอะไรบางทีก็เรียกในท้องเรื่อง บางทีก็เรียก คล้ายๆกับไอ้เรื่องนิยายอะไรต่างๆเนี่ยบางทีเราเรียกนางเอกพระเอกมันไม่ชื่อเรื่องอันนี้มันก็เป็นอย่างนี้
ขอบคุณท่านผู้ฟังนะคะที่กรุณาให้ความคิดเห็นว่าชื่อหลายชื่อทีเดียวค่ะที่เคลื่อนมา จาก ชื่อของสูตรจริงๆและการที่จะเรียกชื่อสูตรต่างๆนั้นก็ แล้วแต่เหตุผลหรือว่าเหตุการณ์แต่ว่าถ้าตรวจสอบกับพระบาลี ถ้าท่านผู้ฟังต้องการที่จะสอบทานให้ตรงกับพระบาลีไม่คลาดเคลื่อนเพราะเหตุว่าหลายท่านสนใจข้อความใน เกสปุตตสูตรซึ่งท่านได้ยินว่ากาลามสูตรท่านก็ไปหาเท่าไหร่ก็หาไม่พบ ที่จะดูสารบัญว่าเป็นกาลามสูตรนั้นไม่มีเพราะฉะนั้นชื่อที่ มีอยู่ในพระไตรปิฎก ในอังคุตตรนิกายติกนิบาต ทุติยปัณณาสมหาวรรคที่2เกสปุตตสูตรที่5ข้อความรวมพระสูตรตอนท้ายในวรรคนี้ในฉบับภาษาไทย มีว่า รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้คือ 1. ติฏฐสูตร 2. พยสูตร 3. เวนาคสูตร 4. สารพสูตร 5. เกสปุตตสูตร 6. สาละหสูตร 7. กถาวัตถุสูตร 8. ติฏฐิยสูตร 9. มูลสูตร 10. อุโบสถสูตร ซึ่งท่านผู้ฟังจะสอบทานกับพระไตรปิฎกฉบับภาษาบาลี ซึ่งรวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้เป็นภาษาบาลีข้อความตรงกัน คือบาลีเองก็ใช้ว่าเกสปุตตสูตร ท่านผู้ฟังอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่ว่าธรรมะทั้งหลายค่อยๆคลาดเคลื่อนไปได้ทีละเล็กทีละน้อยทีละนิดทีละหน่อย โดยชื่อบ้างโดยความเข้าใจบ้าง ในที่สุดท่านก็จะไม่ทราบว่า ตามที่มีในพระบาลีจริงๆนั้นเป็นอย่างไร ขอกล่าวถึงข้อความตอนหนึ่ง ในปปัญจสูทนี มีข้อความว่า บุคคลย่อมเกิดในนรกเพราะไม่ศึกษาไม่สอบสวน เมื่อไม่สอบถามย่อมไม่รู้ว่าสิ่งนี้ควรทำนี้ไม่ควรทำ เมื่อไม่รู้ย่อมไม่ทำสิ่งที่ควรทำ ทำสิ่งที่ไม่ควรทำ ก็ย่อมตกนรกเพราะเหตุนั้นส่วนผู้ศึกษาสอบถามย่อมบังเกิดในสวรรค์ ท่านที่ยังไม่ได้เป็นพระอริยะบุคคล มีปัจจัยที่จะให้เกิดในอบายภูมิ เพราะฉะนั้นการที่จะพ้นจากอบายภูมิ จะต้องเป็นบุคคลที่ ศึกษาสอบถามจึงสามารถที่จะพ้นได้ ข้อความในสัทธรรมปกาสินีอรรถกถาปฏิสัมภิทามรรค ซึ่งสัทธรรมปกาสินีหมายความถึงอรรถกถาที่ประกาศพระสัทธรรม ซึ่งเป็นอรรถกถาของขุททกนิกายปฏิสัมภิทามรรคมหาวรรคญาณกถา ในข้อธรรมะเรื่องธรรมัตถิติญาณนิเทศ ข้อความในสัทธรรมปกาสินีอรรถกถามีว่า คำว่าย่อมรู้ชานาติ คือ ย่อมรู้ย่อมเห็นด้วยญาณะที่ปรารภภาวนาตามทำนองแห่งสุตตะ เพราะฉะนั้นย่อมเห็นสิ่งที่รู้แล้วนั่นเองด้วยญาณะ เช่นเดียวกับเห็นสิ่งที่เห็นด้วยจักษุ และเช่นเดียวกับได้สัมผัสผลมะขามป้อมที่อยู่บนพื้นฝ่ามือ นี่เป็นเรื่องของความรู้ชัดซึ่งเป็นปัญญา คำว่าย่อมรู้ชานาติ คือย่อมรู้ย่อมเห็นด้วยญาณะที่ปรารภภาวนาตามทำนองแห่งสุตตะ สุตตะคือการฟังพระธรรมที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงแสดงแล้ว พระผู้มีพระภาคทรงแสดงสภาพปรมัตถธรรมตามที่พระองค์ทรงตรัสรู้ บางท่านก็กล่าวว่า เรื่องของการเจริญสติปัฏฐานนี้ตรงกับปรมัตถธรรมที่ได้ศึกษา ซึ่งท่านก็ควรจะทราบว่าต้องตรง ไม่ตรงไม่ได้เพราะเหตุว่าปรมัตถธรรมทั้งหมดที่ทรงแสดงนั้นเพราะตรัสรู้สภาพธรรมะ ด้วยสติและญาณะตามความเป็นจริงนั่นเอง เพราะฉะนั้นเมื่อเจริญสติปัฏฐานแล้วจึงตรงกับปรมัตถธรรมทุกประการ เพราะฉะนั้นปรมัตถธรรมที่ว่าการเห็น ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลสีที่ปรากฏทางตาไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล การได้ยินไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตนเสียงที่ปรากฏไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตน เป็นสภาพธรรมะที่อาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปนี่ตามที่ทุกท่านได้ยินได้ฟังตามทำนองแห่งสุตตะคือทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป จึงเป็นทุกข์เพราะไม่เที่ยง ไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล เพราะฉะนั้นการที่ปัญญาจะรู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริงนั้นไม่ใช่รู้อย่างอื่น แต่ย่อมเห็นสิ่งที่รู้แล้วนั่นเองด้วยญาณะ คำว่าย่อมเห็นสิ่งที่รู้แล้วนั่นเองด้วยญาณะ หมายความไปตั้งแต่ญาณะแต่ละขั้นทีเดียว อย่างนามรูปปริเฉทญาณะปัญญาที่รู้ลักษณะที่ต่างกันของนามธรรมและรูปธรรม ก็เพราะเห็นสิ่งที่รู้แล้วนั่นเอง ทุกวันทุกวันนี่นะคะ ท่านเห็นสีท่านรู้สี ท่านได้ยินเสียงท่านรู้เสียง ท่านรู้กลิ่นรู้รสรู้โผฏฐัพพะรู้เรื่องราวคิดนึกเป็นสุขเป็นทุกข์ต่างๆนี่เป็นสิ่งที่ทุกท่านรู้ แต่ว่าการที่จะเป็นญาณะนั้นคือ ย่อมเห็นสิ่งที่รู้แล้วนั่นเองด้วยญาณะไม่ใช่เห็นอย่างอื่นไม่ใช่รู้อย่างอื่น เพราะฉะนั้นการเจริญสติปัฏฐานจึงเป็นการรู้สภาพธรรมะตามปกติที่ท่านรู้แล้วนั่นเองทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจแต่จะสมบูรณ์เป็นวิปัสสนาญาณะได้ ก็ด้วยการที่ย่อมเห็นสิ่งที่รู้แล้วนั่นเองด้วยญาณะ เช่นเดียวกับเห็นสิ่งที่เห็นด้วยจักษุ และเช่นเดียวกับได้สัมผัสผลมะขามป้อมที่อยู่บนพื้นฝ่ามือ ขณะนี้นะคะท่านนึกถึงสิ่งที่อยู่ที่บ้าน ไม่ใช่เห็นด้วยจักษุ แต่ขณะที่กำลังเห็นเดี๋ยวนี้เป็นความจริง เห็นสิ่งที่เห็นด้วยจักษุ เพราะฉะนั้นญาณะที่ประจักษ์สภาพธรรมะตามความเป็นจริงก็คือย่อมรู้สิ่งที่รู้แล้วนั่นเองด้วยญาณะเช่นเดียวกับเห็นสิ่งที่เห็นด้วยจักษุ และเช่นเดียวกับได้สัมผัสผลมะขามป้อมที่อยู่บนพื้นฝ่ามือ ท่านใช้พยัญชนะว่าได้สัมผัส เวลานี้มะขามป้อมอาจจะอยู่ที่อื่นยังไม่ได้มาอยู่บนฝ่ามือ เพราะฉะนั้นท่านจะทราบว่ามะขามป้อมนั้นมี สัมผัสประการใดก็ไม่เหมือนกับขณะที่ผลมะขามป้อมนั้นกำลังสัมผัสอยู่บนพื้นฝ่ามือ เพราะฉะนั้นความรู้ชัดของญาณ ก็คือ รู้สภาวธรรม นามและรูปตามความเป็นจริงตามปกติ อย่างถูกต้องนั่นเองไม่ใช่ว่ารู้คลาดเคลื่อนไปจากความเป็นจริง ข้อความต่อไปมีว่า บทว่าอัญญาติ คือรู้ทั่ว เมื่อทำอาเสวนะโดยคลองแห่งสิ่งที่ได้เห็นแล้วนั่นเองชื่อว่าย่อมรู้ด้วยญาณะ ไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆก็จะเกิดญาณะขึ้นได้ บางท่านก็ฟังแต่เรื่องของวิปัสสนาญาณแต่ว่าไม่ได้ฟังเรื่องเหตุเลย ว่าเจริญอย่างไรจึงจะเป็นผลให้วิปัสสนาญาณะเกิดขึ้น แต่ท่านชอบฟังเพื่อจะได้มาเปรียบเทียบกับความรู้ของท่านว่าขณะนี้เป็นวิปัสสนาญาณหรือยัง โดยที่ไม่ได้คำนึงถึงเหตุว่าท่านเจริญเหตุที่จะให้ปัญญารู้ชัดรู้ทั่วแล้วหรือยัง เพราะฉะนั้นจะไม่ใช่วิปัสสนาญาณะ จนกว่าเมื่อทำอาเสวนะโดยคลองแห่งสิ่งที่ได้เห็นแล้วนั่นเองชื่อว่าย่อมรู้ด้วยญาณนะ ระลึกบ่อยๆรู้ในสภาพที่เป็นนามธรรมรูปธรรม จนกระทั่งรู้ชัดจึงชื่อว่า วิปัสสนาญาณะได้เมื่อเหตุสมควรแก่ผล บทต่อไปว่า บทว่าปฏิวิชติ ย่อมแทงตลอด เมื่อให้สิ่งที่เห็นแล้วถึงความบริบูรณ์ด้วยภาวนาชื่อว่า ย่อมแทงตลอดด้วยญาณะ เมื่อรู้และยังจะต้องละ และที่จะละได้ก็เพราะเหตุว่าแทงตลอดในสภาพนั้นๆตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นการที่จะชื่อว่าปฏิวิชติย่อมแทงตลอดนั้นเมื่อให้สิ่งที่เห็นแล้วถึงความบริบูรณ์ด้วยภาวนา การอบรมเจริญสติปัญญาก็จะต้องสมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆเป็นขั้นๆจนกระทั่งถึงขั้นที่แทงตลอดด้วยญาณะ ข้อความต่อไปมีว่าสลักขณังอีกอย่างหนึ่ง ย่อมรู้ด้วยสามารถลักษณะ ย่อมเห็นด้วยสามารถกิจ ย่อมรู้ทั่วด้วยสามารถอาการปรากฏ และแทงตลอดด้วยสามารถเหตุใกล้ให้เกิด นี่เป็นสภาพปรมัตถธรรมที่ผู้รู้รู้ตามความเป็นจริง เพราะ ย่อมรู้ด้วยสามารถลักษณะ ย่อมเห็นด้วยสามารถกิจย่อมรู้ทั่วด้วยสามารถอาการปรากฏและแทงตลอดด้วยสามารถเหตุใกล้ให้เกิด ถ้าไม่มีลักษณะปรากฏให้รู้ จะชื่อว่า รู้สภาวะธรรมรู้สภาพธรรมะนั้นๆไม่ได้ รู้ได้ยังไงคะ ถ้าสภาวะธรรมนั้นไม่ปรากฏลักษณะให้รู้ รู้ไม่ได้ที่จะชื่อว่ารู้สภาวะธรรมรู้สภาพลักษณะของธรรมะก็เพราะลักษณะของสภาวะธรรมนั้นปรากฏ ขณะนี้กำลังเห็น มีจริง เป็นของจริงคือสภาวะธรรมเป็นสภาพธรรมะที่มีลักษณะ ปรากฏให้รู้ได้เป็นสภาพรู้ทางตาคือกำลังเห็นในขณะนี้เป็นสภาพรู้อย่างหนึ่ง ขณะที่กำลังได้ยินก็มีสภาวะสภาพที่รู้เสียง ที่เสียงปรากฏเพราะรู้เสียงเพราะฉะนั้นสภาวะธรรมที่เป็นนามธรรมคือสภาพที่กำลังรู้เสียงและเสียงก็เป็นสภาวะธรรมที่ปรากฏทางหู เพราะฉะนั้นผู้เจริญสติปัฏฐานรู้สภาวะลักษณะ ย่อมรู้ได้ด้วยสามารถลักษณะของสภาพธรรมะนั้นๆเพราะเหตุว่าสภาพธรรมะนั้นๆมีลักษณะที่ปรากฏให้รู้ได้ ทุกท่านเห็นทุกวัน สีสันวัณณะเป็นสภาวะธรรมมีลักษณะที่ปรากฏทางตา ถ้าไม่รู้ความจริงอันนี้จะไปรู้อย่างอื่นจะชื่อว่า รู้สภาวะธรรมได้ไหมคะก็ไม่ได้ฉันใด ทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจก็โดยนัยยะเดียวกัน เพราะฉะนั้นผู้เจริญสติปัฏฐานนั้นย่อมรู้ด้วยสามารถลักษณะ